ผมเอากล้วยไม้ถวายพระราชินีที่อันสนามหญ้านั่นนะครับแล้วเสร็จแล้วกับพระราชินีท่านมีพระราชสวลีต่อหน้าอันทั้งหลายว่า
บนพระธาตุ ได้ครับเดี๋ยวเราขึ้นมาค่อยๆนะ
คือเขาทำตรงเนี้ยเป็นแหล่งการท่องเที่ยว
เดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวกันต้นกล้วยไม้อยู่ฝั่งนู้นครับ
นะครับเขาก็เลยขึ้นลงขึ้นลงได้เขาเขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะมาทำเอาผลประโยชน์ตรงนี้ไม่ใช่
ไปไหว้พระธาตุ ไหว้ พระธาตุ
อันนี้ก็คือความเป็นจริงว่าผมทำตรงเนี้ย
มี ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ผ่านมาครั้งแล้วครั้งเล่าที่เราทำผ่านมานะครับ
ครับ ใช่ ถ้าปล่อยมันธรรมชาติ
ก็คือว่าเขาต้องการคืออันตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตรงเนี้ยเดี๋ยวลองจะเนาะจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> โอเคเอา ท่านอาจารย์ครับเขาพอคุณจะเอาตรงไหนเอาไปคนไปคนมาเลย อธิบายอย่างไรเจ้า
เอาต้นไม้ขึ้นมาบนดอยอินทนนท์คลิปที่สองเป็นคลิปสุดท้ายครับ เป็นงานของกลุ่มเมตตาอาชีพในวิชาการเกษตรนะครับ ก็พาเด็กๆมาหลายคนนะครับ เอากล้วยไม้มาไว้เพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้บนดอยแห่งนี้นะครับ
ตรงมา ตรงมา น้องนะมาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ก่อนจะทำอย่างเทก่อนไม่ใช่เรื่องใหญ่ เทนะ เท กลับหัวกลับหางกัน โอเค เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเขาเอาตรงไหนออกก่อนเพราะว่าอันนี้นะนะเดี๋ยว มันมีปัญหาอีกครับน้องนะ เขาจะต้องเอานี่ไปเท ใจเย็นทำความเข้าใจกับงานหน่อย เอานี่ไปเทแทนที่ตะกร้ามันออกมา
เอาใส่นี่
เพราะฉะนั้น เอามา จับไป ตอนจับเอา อันนี้ไปวางแตนเอาเทแตนที่อันนั้น แล้วก็เอานั่นมา เอาอันนี้ใส่เอาไปเอาไปใส่พูดน้องไปใส่เลยเอาเอาเขาไปเอามันเงียบการนี้ต่อเลย เอาคนเดียวพอ เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มแบ่งแล้วนะโอเค เริ่มเริ่มได้แล้วตอนตอนนี้นะ มา โอเค ใส่แล้วยังน้องรีบเอาใส่เอาบรรยากาศเลยน้องน้องเข้าใจน้องน้องบรรยากาศนะค่าของคนอยู่ที่โพนของงาน
ให้ท่านผู้ชมดูการทำงานของเด็กนะครับ ดูแววตาดู การกระทำของเขานะครับ แล้วก็ให้ฟังคำ สอนของลุงนิกรไปด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปครับ
เอา ไปไล่เก็บต้องพูดเลย นะหนูหนูน้อยเสร็จแล้วก็อันเสร็จแล้วก็เอา
เอาเอาเอา
เอาเก็บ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 แล้วก็
เอาเก็บก่อนเอาไป
ส่งส่งออกไปให้เขาเลยสนใจ แล้วก็เสร็จแล้วก็ก้อยเอาอันตะกร้าจะระวังกล้วยไม้มันจะแหลว ตามีไว้ดู หูมีไว้ฟังอันนี้คือหลักการ
ลุงนิกรต้องเคลียร์เอาข้อมูลเลยเนาะ
นี่ไปเอา เอาละไอ้เปิ้ลใครอ่านไทยคำคลิปนะหนูน้อยนะมา
โอเคเอาวิธีต่อไปวิธีเอา
อัน อันเดี๋ยวเดี๋ยวปอก่อนปอก่อนไอ้ตรงนั้นปอก่อน
มามาทุกคนมา
เอาเอาเอาตะกร้ามาตะกร้าปลามาเลยมา
อันนี้อันนี้เราเรียนรู้วิธีขั้นแรกนี่เอาของเก่าออก
เอาละ เอาตะกร้ามาพอเดี๋ยวเดี๋ยวลุงกรจะขึ้นสรุปแล้วนะงัวกับบรรยากาศที่มันถ่ายรูปก็จบแล้ว เพราะว่าลุงกรขี้ค้านเนาะหันหันหมูเฮาเขาถ่ายรูปคือลุงกรหันเอาเอาใส่เข้าไป ขี้เมี่ยงขี้เมี่ยงขี้เมี่ยง
เอา
เอาละมา ทั้งหมดลงมา ตะกี้ลุงกรบอกกี่อันเหรอ โอเคฟังนะไอ้ท่านอาสารเพิ่งไม่ได้ยินอะไรนะ เออสี่ต้นนะนะ
ไอ้ไอ้อยู่
เอ๊ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูน้อยพอนะ
ไอ้ไอ้ไอ้เด็ก
กำสี่ต้น
เด็กนี่ไปอยู่ใกล้ๆ
โอเคผมผมเป็นยังอยู่ที่ไหนก็ได้
โอเคจะได้
มือกำสองต้นสองต้น โดยที่ว่าบ่ฮื้อโดนบ่ฮื้อโดนนอ ฮื้อโดนกระถางพอดีๆนะครับ มือ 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 โอเคไหม มือ มือ ประกบกัน เพื่อมันเป็นลักษณะยี่แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดันลงไป จบ เจอเอากันหูไว้ยัง มีตาไว้ เออตอนนี้ใจตาใจหูใจสมอง ใจกระบวนการตาหูสมองทำงาน เมื่อตาหูสมองทำงานก็คือว่าหันแล้วนะ ประกบ ทำต้นให้มันดี ใส่เข้าไป
ตามสไตล์ของลุงนิกรนะครับ ก็ต้องใช้เพลงช่วยนะครับ เซ็นเซอร์เป็นบางช่วง เด็กๆก็ทำงานกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานครับ ปนเสียงหัวเราะกันไป หนึ่งกระถาง ต่อกล้วยไม้สี่ต้น เอาต้นเก่าออก เอากล้วยไม้ใหม่ใส่เข้าไปแทน เด็กๆก็ทำกันไปอย่างสนุกสนานครับ คลิปนี้น่าจะวุ่นวายสุดๆครับ เพราะว่ามีคนมาร่วมมากที่สุดเป็นสิบกว่าคนครับ ก็ยังดีที่พี่อ้วนเจ้าหน้าที่มูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบท มาร่วมช่วยทำงานในครั้งนี้ด้วยครับ
น้องๆกำลังทำตามที่
อย่างอันนี้ความดีใจผมได้เลยเมื่อกี้เนี่ย
ลุงนิกรสอนตะกี้นะครับเสียงมันโหดร้าย
อืม
เอาเอาไปฝากเขาครับ
เอาเสียงไอ้อ้วนประกอบเลยเดี๋ยวไอ้อ้วนจะไปสัมภาษณ์เด็กอีกทีนึง
ครับต้องเปลี่ยนสีนี่ครับ
อ่าต่อไปเอาขอขอคนต่อไปมาครับมาดู
นะครับ อันกล้วยไม้หมู่เนี้ยมันเป็นไม้กระถาง
เอาเจเจทำต่อไปเอาของเจเอาเจเอาสี่ต้นเอา
เพื่อน แต่งต้นกับแต่งดอกตลอดเวลา
เสียงลม เสียงน้ำตก เสียงลุงนิกรคุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ซึ่งเป็น น่าจะเป็นกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็เสียงสั่งการเด็กๆ มันวุ่นวายสับสนมากครับ ความจริงมีบทสัมภาษณ์ของเด็กๆด้วยนะครับ คือความฝันหรือความคาดหวังหลังจาก มาเรียนรู้ ในครั้งนี้ว่าแต่ละคนมีแนวคิดอย่างไร คงต้องขอยกยอดเอาไปทำคลิปหน้าอีกทีครับ เพราะว่าถ้าทำคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้เด็กๆเอา กล้วยไม้ใหม่นะครับ จากข้างล่างนะครับ ซึ่งเลี้ยงไว้ได้แปดเดือนนะครับ เอามาเพื่อให้เกิดตาดอกของที่นี่นะครับ พอมันออกดอกแล้วเราก็จะกลับขึ้นมาเปลี่ยนในจุดนี้อีกทีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมขึ้นมาเที่ยวยังอุทยานแห่งชาติบนดอยแห่งนี้ก็จะเห็นต้นนี้คือผลงานของเด็กๆและของ เอ่อคุณนิกรนะครับ ซึ่งเอามาเปลี่ยนไว้ที่นี่นะครับ
ดอก
เรียนการรู้แล้ว
จะได้ มันจะโยงไปโยงกันไปคือว่ามันจะมีดอกเกิดขึ้นมันจะมีมิติ มิติมันอยู่ที่ว่า
แต่ยังมือว่างอยู่
คนพอจ้าง
ส่งต่อก็ได้
คน
ส่งต่อวิธีการทำงานหลากหลาย
คนพอจ้าง
แต่วิธีไหนเขาเยอะๆตัวนั้นน่ะ
คนพอจ้าง แล้วเข้าโซไซตี้ห้าจุดศูนย์อย่างไรเขาทำสำเร็จเรียบร้อยก็คือว่า
ตัววัด นะ แต่ก็ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่อันนี้เนี่ยการเนาะ
อันเนี้ยก็คือละออนเมตตาศึกษามัธยม
ดูดีอยู่ให้มันแน่นมันมั่นคงค่อยๆใส่
มัธยมหนึ่งมัธยมสองมัธยมสามเฮ้ยตอนไหน
หาเทคนิคของตัวเองนะ
มัธยมอย่าง
อืม
มหนึ่งครับ มหนึ่งโอเคมัธยมหนึ่งครับมหนึ่ง
ค่อยๆใส่ลูก
เขากำลัง
ใส่ทีละอัน
สอนลงไปถึงว่า
อันได้กี่อันหลังนี่ใส่สี่ก็
เขาเข้าสังคมวัยชรา
เนาะ อัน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 ใส่ไปสามก็อันกันยัด
ต่อไปอนาคตเป็นของละอ่อนซึ่งว่าละอ่อนจะต้องทำงานร่วมกับเอ
วางวางลูกตรงมันใส่ให้ได้ก่อนแล้วก็วางไว้นี่ก่อนก็ได้
ไอ เทคโนโลยีนะเดี๋ยวอัน
จะมีกล้วยไม้ต้นไหนอีก
ยัด เทคโนโลยีอะยัดจะอันละอ่อนเขา
อ๋อในป่าลูก ป่า
ต้องการแล้วมูเขาไปช่วยเขาได้ไหมล่ะยัด
ธรรมชาติแต่อันนี้เรา
เออมูนี้เขา
อันนี้เรา ชาติดอยอินทนนท์เนาะ ห้ามนำ
การเกษตร
พืชพันธุ์ทุกอย่างออกไปดูได้แต่ตาเนาะ
พวกเราจะต้องเข้าสู่สู่ ก็คือว่า
นั่นเป็นกฎหมายห้ามไปแตะห้ามไปอะไรนะ
ต้องเอาเทคโนโลยีเข้าร่วม ว่าใจว่าใจไปนั่งเอามันแบบโบราณมันหมดสมัยแล้ว
ครับแต่นี่ เราร่วมกับอุทยานเพื่อที่จะจัดตรงนี้ให้สวยงามให้คนมาท่องเที่ยวนะ อืม
อ๋อแย่ แย่
อัน
ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแต่ง
พ่อปลูกยังไงอ่ะ
รองผอ.วิทยาลัยเกษตรสัมปทองนะครับ คือดร.สนอนะครับ ท่านก็ใจเย็นนะครับ น้องภูก็ตามติดแจถามทุกเรื่องครับ ก็มาช่วยให้ความรู้กับเด็กๆในครั้งนี้ด้วยครับ
เอาเอาแล้วก็ยัดยัดเข้าไปเลยเอา ครับอือฮึ โอเคเอา
พูดได้ดังขึ้นมาว่า
เนี่ยได้ครับเอาเอานั่นเอา
ผมบอกว่า อันสำนักงาน
คุณทำตรงไหนเอาตรงนี้
เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กชนเผ่านะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเผ่ามงทั้งหมดนะครับ ก็ พามาครั้งนี้ก็คือมาหาประสบการณ์นะครับ
โดยการที่ว่าเขา
ในยุคที่ เด็กที่จะต้องอยู่กับหอนะครับ
เจเจตรงไอเจตรงนี้ยังแบบนี้เนี่ยลูก
ก็ทำงานร่วมกันไปนะครับ
ครับผม
กล้วยไม้ที่เอามาไว้ที่นี่ก็คือ
ลองลองดูเนอะตรงไหนที่มันแบบ
มีอายุได้แปดเดือนแล้วนะครับ
ยังยังแบบแน่นยังแบบลงไป
มาอยู่ที่นี่หนึ่งเดือนแล้วก็กลับไปสู่ข้างล่างเพื่อให้ได้อากาศที่
มา มา
คงมีสายพันธุ์
ไม่หนาวขนาดนี้นะครับ
โนบิเน่
แล้วก็จะมีดอกขึ้นมานะครับ
หนึ่ง
เสร็จแล้วเราก็กลับขึ้นมาไว้ตรงนี้อีกทีนะครับ
เพราะว่าเขามุ่งมั่นด้วย เขามุ่งมั่นสร้างละอ่อนคือไทยแลนด์สี่จุดศูนย์ โซไซตี้ห้าจุดศูนย์ครับขอเกี่ยวภาครัฐบาลเลยครับ
การเลี้ยงกล้วยไม้เป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพเกษตรนะครับ ถือว่าเป็นสาขาวิชาหนึ่งที่เด็กๆเหล่านี้ต้องการเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในการ เป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ในอนาคตนะครับ ยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายนะครับ ในกลุ่มของเมตตาอาชีพที่เราจะบรรจุเข้ามาไว้ในกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมและเด็กๆกลุ่มนี้สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้หรือศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตครับ ภารกิจในครั้งนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีครับ
กล้วยไม้และเด็กขึ้นดอยอินทนนท์ครั้งนี้ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้สัมผัสเรียนรู้กับธรรมชาติ ผ่านไปแล้วหนึ่งคลิป คลิปนี้เป็นตอนที่สอง ท่านผู้ชมมองเห็นอะไรบ้างครับ Why คือคำถาม กฎของธรรมชาติคือการพึ่งพาอาศัยหรือเกื้อกูลซึ่งกันและกันของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ความหลากหลายในธรรมชาติก็เริ่มตั้งแต่มอสที่คลุมดินอยู่ที่ต้องอาศัยละอองน้ำเล็กๆที่อยู่ในอากาศที่ต้องอาศัยแสงแดดและความชื้นที่เหมาะสม มอส หญ้า กล้วยไม้ พืชพันธุ์ต่างๆ แมลงและสัตว์น้อยใหญ่ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เมตตาอาชีพและสังคมมนุษย์เราเรียนรู้อะไรได้บ้างในธรรมชาติที่ผมได้นำเสนอท่านไปแล้วบ้างครับ คลิปหน้าจะเป็นคำถามจากพี่อ้วนที่มีต่อเด็กเหล่านี้ว่าเขามีความฝันและจินตนาการอย่างไรบ้างครับ
คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ท้ายคลิปตามเคยครับ ชมภาพบรรยากาศในคลิปนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมมีความสุขทั้งภายนอกและภายในครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เขาจะไปถ่ายทำพุ่นแล้ว
ถ่ายแล้วยัง
ไปสัมภาษณ์แล้ว
ไปสัมภาษณ์แล้วมา เพื่อไปเปลี่ยนมา